สวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับวันนี้พามาชม หลวงพ่อเงินในพิมพ์ขี้ตานะครับ เดิมๆบ้านๆครับ ขาบไข่ขึ้นไม่ได้ล้าง ขาบไข่ขึ้นไม่ได้ล้าง การสร้างหลวงพ่อเงิน สร้างหลายวาระนะครับ เพราะว่าเมื่อ หลวงปู่นะหลวงพ่อเพิ่น สร้างเอาไว้แจกคนแจกหมดท่านก็สร้างใหม่เทหล่อใหม่ อยู่ที่วัดเทหล่อใหม่อยู่ที่วัด เนื้อ เนื้อก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่จะหาได้ บางครั้งก็เคยมีเนื้อตะกั่วเนื้อทองคำ ทองลูกบวบนะครับผสมผสาน นะใครมีอะไรก็เอามานะครับนะเอามาร่วมกัน นะได้สร้าง หลายสิ่งหลายอย่างบางครั้งก็มีแร่โน้นเหล็กน้ำพี แร่เหล็กไหลมวลสารต่างๆนะ หลวงพ่อ เงินองค์นี้ก็ สวยสมบูรณ์ ขรุขระนิดหน่อยนะขรุขระนิดหน่อย นี่ครับ ทั้งยับทั้งย่นครับ แล้วก็มีก็ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะ แช่หล่อทางโรงงาน นะครับ นะครับ รอยตะเข็บข้าง ตะเข็บข้าง แม้กระทั่งก้นก็ยังเห็นนะครับ นะทางก้นก็ยังเห็นนะครับรอยตะเข็บข้าง พิมพ์นี้ก็หล่อหล่อหล่อที่วัด หล่อที่วัด ไว้แจกญาติโยม บางครั้งก็ลูกศิษย์ เป็นคนหล่อนะครับนะรุ่นหลังๆมาแล้วก็ลูกศิษย์เป็นคนหล่อ นะครับ หุ่นล่ำนะครับ ล่ำ ล่ำอ้วน ดูคาบไข่นะครับ สวยนะครับสวยงาม ครับดูนะครับ ไม่ได้ล้างนะครับพระองค์นี้ นะครับ ดูด้านหลังอีกครั้งครับ ดูครับผิวขรุขระ นะครับ ตรงนี้ก็ มี นะครับเป็นริ้วรอยนะครับเพราะว่า ขี้ผึ้ง นะหรือว่าหุ่นเทียนนะครับ ละลายแล้วมันไปติดกับไอ้พวกดิน ดูสวยสวยธรรมชาตินะครับ นี่พระภูธร สวยๆแบบสไตล์ภูธรนะครับ แบบธรรมชาติไม่ได้แต่งสี นะครับ ได้ชมก้นอีกครั้งครับ ชมก้นอีกครั้ง เขียวๆเหลืองๆนะครับแดงๆ ผสมผสานกัน ผสมผสานกันเป็นแบบธรรมชาติ นะครับนะพระสไตล์ภูธรนะครับ พระสไตล์ภูธร สามารถ ศึกษาได้จากธรรมชาตินะครับ บางคนได้มาชอบล้างครับล้างเอาความเก่าออกไป แต่ว่าถ้าจะเป็นพระเก่าแท้ก็ คือแม้จะล้างออกไปแล้วมันก็สามารถกลับ นะสามารถสีมันกลับนะกลับเร็วนะครับนะดูจมูกครับ เป็น เหมือนกับชมพู่นะครับจมูกสามเหลี่ยมชมพู่ ปากก็ได้รูป สวยครับพระองค์นี้สวย นะครับ วันนี้ก็พาท่านมาชม หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับชอบใจก็กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับฝากแชร์ด้วย